สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้ทางเราขอเอาใจคนที่กำลังจะมีแผนรีโนเวทบ้าน จากบ้านเก่าเป็นแบบบ้านหลังใหม่ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียแบบบ้านหลังใหม่ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว หากใครที่มีบ้านเดิมอยู่แล้วนั้น ก็มักจะหันมารีโนเวทแทนการซื้อบ้านใหม่กัน เพราะงบในการใช้รีโนเวทนั้นจะน้อยกว่างบที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ บ้านหลังนี้เดิมเป็นบ้านไม้เก่า2ชั้น สภาพค่อนข้างที่จะเก่าและโทรม ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เดิมนั้นมี3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องรับแขก และ1ห้องครัว ซึ่งทางเจ้าของบ้านยังคงต้องการโครงสร้างไว้แบบเดิม นั่นก็คือหลังคาทรงจั่ว ลักษณะคล้ายทรงกับบ้านหลังเดิม บ้านเดิมนั้นถูกทาสีใหม่ทั้งหมดด้วยโทนสีฟ้าสดใสอย่างเรียบง่าย โดยหน้าบ้านมีระเบียงไว้พักผ่อนได้อีกด้วย รูปร่างหน้าตาเทียบจากหลังเก่านั้น ลักษณะไม่แตกต่างกันมาก แต่มีการเพิ่มความโมเดิร์นทันสมัยไปมาก มีการต่อเติมหลังคาบ้านเพิ่มมาในส่วนของหน้าบ้าน ทำให้เวลาฝนตกแดดออกก็ไม่กลัว พร้อมกับมีการก่อผนังรอบตัวบ้าน เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยประโยชน์ได้มากขึ้น ภายในห้องครัวนั้นดูล้ำสมัยมาก โดยการตกแต่งทำให้อยากจะเข้าไปปรุงอาหารกันเลยนะคะสำหรับแม่บ้านขับใครหลายๆคน เคาน์เตอร์ที่ตกแต่งสวยงาม พร้อมกับตู้เก็บของไว้ใช้ในครัวได้อีกมากมาย ขึ้นมาชั้น2ที่เคยเป็นพื้นไม้ ก็เปลี่ยนโฉมใหม่ เป็นแบบพื้นกระเบื้อง กลายเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทันที แต่ก็ยังมีองค์ประกอบหลักๆของบ้านเก่าหลงเหลืออยู่ นั่นก็คือเสาของบ้าน ห้องน้ำทำใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนเป็นพื้นกระเบื้องสีเทา ดูสะอาดน่าใช้งานมากขึ้น หลังจากรีโนเวทบ้านหลังนี้นั้น ก็ยังแบ่งห้องใช้งานสัดส่วนเท่าเดิม นั่นก็คือ3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องครัว และ1ห้องรับแขก หวังว่าไอเดียการรีโนเวทบ้านหลังนี้ จะทำให้เพื่อนๆ ได้รับประโยชน์มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ